Panasonic ชวนคนไทยสูดหายใจให้เต็มปอดกับ Panasonic ziaino™ ที่สุดแห่งเทคโนโลยีที่ยับยั้งเชื้อโรคและลดกลิ่นได้อย่างเหนือชั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เราต้องเผชิญกับเชื้อโรคมากมายที่อยู่รายล้อมรอบตัว ทั้งที่แพร่กระจายอยู่ในอากาศ และเกาะติดอยู่บนพื้นผิวสิ่งของ และการที่เรามองไม่เห็นเชื้อโรคด้วยตาเปล่าทำให้หลายคนไม่ได้ระวัง อาจเผลอไปสัมผัสโดยไม่รู้ตัว ยิ่งในสถานพยาบาล ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและเด็กเล็ก ร้านอาหาร ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวัง และในช่วงที่โควิด-19 ยังคงแพร่ระบาดแบบนี้ ก็ยิ่งต้องเพิ่มความใส่ใจมากเป็นพิเศษ
เป็นงานเปิดตัวของ Panasonic ziaino นะคะ ก็รู้สึกประทับใจในเทคโนโลยีเนาะที่เฮ้ยเรารู้สึกว่าดีใจที่มีเทคโนโลยีอย่างนี้เกิดขึ้นมาสามารถยับยั้งไวรัสและแบคทีเรียได้ แล้วก็ตาม surface รวมถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ด้วยจะก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะสร้างประโยชน์ได้อย่างเช่น คนที่มีโรงพยาบาลสัตว์คลินิกส่วนตัวหรือโรงพยาบาลอย่างเงี้ยจะว่าก็เป็นอะไรที่เหมาะหรือแม้กระทั่งคนธรรมดาทั่วไปที่อยาก ได้อากาศที่ปลอดภัยหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรพวก surface ต่างๆ ที่ยับยั้งเชื้อโรคได้อะค่ะคืออย่างแรกเลยที่เรารู้สึกได้ทันทีคือกลิ่นเนาะกลิ่นเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้เพราะปกติเนี่ยที่เราใช้เครื่องทั่วๆไปเนี่ยเราจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างกลิ่นที่อยู่ในบรรยากาศ แต่เครื่องเนี้ยบอกเลยว่าถ้าเกิดใครใช้เนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันแตกต่างทันทีที่เปิดเครื่อง เพราะว่ากลิ่นเนี่ยเราจะได้รู้สึกถึงกลิ่นที่สะอาดออกมาทันที แล้วก็โดยส่วนตัวจะเลี้ยงสัตว์เยอะ อันเนี้ยก็เห็นได้ชัดเลยว่าเอ้ยกลิ่นมันลดลงจริง ๆ ค่ะ ส่วนเรื่องประสิทธิภาพการยับยั้งเชื้อโรคกับไวรัสเนี่ยจะก็เห็นทางด้านของ Panasonic ที่เขานำเสนอมาก็น่าเป็นที่น่าเชื่อถือค่ะก็ตอนแรกฟังแล้วแบบจะทำได้เหรอนึกออกไหมในความรู้สึกแรกของเราคือ มันจะเป็นไปได้ยังไงกำจัดกลิ่นอะแบบนึกออกไหมแล้ว
ปกติเห็นแต่เครื่องดูดอากาศเรา
ใช่เพราะปกติเราก็เคยเห็นแบบอ่ะเวลาเปิดแอร์เครื่องนี้บอกว่าสามารถกำจัดกลิ่นได้หรือเครื่องกรองอากาศต่างๆ เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนึกออกไหมมีแต่ส่วนใหญ่จะใช้กลบมากกว่า ต้องหาพวกสเปรย์อะไรเงี้ยมากลบแต่ตัวเนี้ยเออเขาทำได้จริง ๆ อันเนี้ยคือเป็นสิ่งแรกที่แบบ เพราะว่าเขาให้เราลองมาใช้ก่อนเจ๊ก็ลองเปิดลองใช้งานดูก็เฮ้ยมันจริงไอ้เรื่องกลิ่นเนี่ยเพราะเราพิสูจน์ได้ ส่วนเรื่องการยับยั้งไวรัสกับแบคทีเรียเนี่ยเราก็ดูตามผลงานที่เขานำเสนอมา เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยอากาศเรายังมีอากาศที่มันปลอดภัยให้เราหายใจได้เนาะอย่างเช่นพวก PM 2.5 อะไรอย่างเงี้ยที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าอะแต่เรา มันก่อผลเสียให้เราใน
รับรู้ด้วยจมูก
ระยะยาวได้ ซึ่งจะว่าสิ่งเหล่านี้เราควรลงทุนกับสุขภาพของเรา อย่างเช่นช่วงแรก ๆที่ PM เข้ามาเนี่ยจะก็คิดว่า เฮ้ยมันคงไม่เป็นไรหรอกเราแค่ปิดหน้าต่างปิดประตู แต่จริง ๆ ของพวกเนี้ยพอเรามีเครื่องวัดเนาะที่มันได้มาตรฐานจริงๆก็ลองมาลองวัดดูแล้วเฮ้ยมันมาถึงจริง ๆ ด้วยอะจากอากาศที่เรารู้สึกว่าเราหายใจเต็มปอดเนี่ย แต่จริงๆมันคือมลภาวะเต็มเลยเนาะ แล้วยิ่งพอพูดถึงเรื่องพวกเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียเป็นสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็นเช่นกันอย่างเงี้ย จะก็ว่าถ้าเกิดเขามีงานวิจัยที่รองรับหรืออะไรอย่างเงี้ยที่น่าเชื่อถือมันก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเรามีโอกาส แล้วก็เป็นการป้องกันตัวเองจะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่เรื่องกลิ่นเนี่ยจะแบบ
อืม
ชัวร์เลยเพราะว่าทึ่งเพราะว่าลองใช้มาเองจริงนี่เขามีบูธทุเรียนให้ดมด้วยนี่
ทึ่งทึ่ง อ้าวเหรอ
จะยังไม่ได้ลองคือตอนแรกยังไม่คิดว่าเขาจะสามารถกำจัดทุเรียนได้เดี๋ยวจะไปลองดมเหมือนกันเพราะของเราแค่กลิ่นน้องหมาอะไรเงี้ยเราก็ว้าวแล้ว ยิ่งถ้าทุเรียนนี่ก็คือสุดๆไปเลยอะเกิดมีเพื่อนๆของเจี๊ยบที่จะเปิดพวกคลินิกของสัตวแพทย์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่มีคลินิกส่วนตัวหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลจะว่าก็เป็นสิ่งที่แนะนำนะ
จริงๆมันก็ยกระดับไปนะถ้าใช้ในคลินิกได้ในบ้านก็คือปลอดภัยแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันวันหนึ่งเราไปพบเจอใครไม่รู้ว่าเอาอะไรกลับมาบ้างการที่เราสัมผัสลูกบิดสิ่งที่เราสัมผัสร่วมกันโซฟาหรือว่าโต๊ะต่างๆเนี่ยคนที่เรารักอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ควรจะป้องกันเขาซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้เจ็บอุ่นใจระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เพราะเราอะเราก็คงไม่กลัวตัวเองเท่าไหร่แต่เรากลัวว่าเราจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนข้างหลังเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นพอมีเครื่องที่เวลาเรากลับบ้านมาเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยให้คนที่บ้านเราปลอดภัยเนี่ยจะก็รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นใช่ถ้าเกิดเราสามารถนะใช่ก็โอเคแต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เบื้องต้นเนาะไม่ว่าคุณจะทำความสะอาดตัวเองก่อนเข้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมีเนี่ยจะว่าก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แนะนำสำหรับองค์กรต่างๆนะคะเพราะว่ามันให้ประโยชน์ทั้งกับลูกค้าที่เข้ามารับบริการของเรารวมทั้งบุคลากรของเราให้เขาทำงานได้อย่างมั่นใจว่าเขามันสร้างมูดด้วยอะเมื่อกี้พี่ๆได้เข้าไปดมกันก็รู้สึกเลยเนาะว่าเฮ้ยกลิ่นมันแบบมันเป็นกลิ่นที่ดีอะมันไม่ใช่กลิ่นที่เราเข้าไปตามที่ต่างๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีกลิ่นมันแบบมันสร้างมูดที่ไม่ดีได้แต่อันเนี้ยอย่างแรกเลยที่เราเห็นได้ก็คือกลิ่นรู้สึกได้เลยค่ะฝากทุกคนนะคะว่าให้รักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกค่ะว่าภายภาคหน้านอกจากโควิดแล้วมันจะมีโรคใหม่ๆมาอีกหรือเปล่าสิ่งหนึ่งที่ทำได้นะคะคือการดูแลรักษาตัวเองและคนที่เรารักนะคะเริ่มได้จากตัวเราเองเลยค่ะก็คือสวมหน้ากากอนามัยนะคะถ้ามีโอกาสเวลาไปสถานที่ที่มีความเสี่ยงหรือว่ารักษาระยะห่างรวมทั้งล้างมือบ่อยๆอย่าเอามือมาสัมผัสหน้าสัมผัสปากอะไรเงี้ยซึ่งจะว่าจะพูดคำนี้ทุกคนคงรู้ดีกันหมดแล้วค่ะว่าการดูแลตัวเองทำยังไงเพียงแต่ว่าขออย่าให้ประมาทเท่านั้นเองค่ะ